ข้อหนึ่งนะฮะในการเตรียมตัว คุณต้องรู้ก่อนว่าสถานที่แข่งขันของทัวร์นาเมนต์นั้นๆเนี่ยมันตั้งอยู่ที่ไหน เพื่อที่คุณจะได้เลือกที่พักที่เหมาะสม มันควรจะเป็นที่พักที่อยู่ใกล้กับสถานที่แข่งขัน ในบางประเทศสถานที่แข่งขันเนี่ยมันอยู่ใน Entertainment Complex อันนี้ก็จะง่ายเพียงแต่ข้อเสียก็คือราคาค่าที่พักอาจจะไม่ถูกนัก แต่กรณีของ เอ พี ที เนี่ยมันเป็น poker room นะฮะ ดังนั้นเนี่ยมันตั้งอยู่กลางเมืองเลย ตอนนี้เขาจะแบ่งสถานที่แข่งขันเราเป็น สอง ที่ด้วยกัน ที่ที่ผมนั่งอยู่เนี่ยเป็นสถานที่ที่ชื่อว่า Asian Poker Arena หรือเรียกสั้นๆว่า เอ พี เอ นะครับ อีกสถานที่แข่งขันหนึ่งเนี่ยจะเหมาะกับคนที่ส่วนใหญ่ลงพวก High Rollers นะฮะ ลงการแข่งขันที่อาจจะค่าสมัครแพงหน่อยนะครับ เขาจะแข่งกันที่ ซี เอ็ม แอล ซึ่งย่อมาจาก Chinese Mahjong League